สวัสดีค่ะ มาลองคุยกันต่อในเรื่องของเออน้องคนไทยที่ถูกยึดทองนะคะ บางคนเขาอาจจะอ่านแล้วงงๆในเรื่องของ เอ้ยทองเอาเข้ามาได้หรือเปล่า หรือทรัพย์สินบางอย่างเอาเข้ามาได้หรือเปล่า เราจะต้องดูก่อนว่าทองอ่ะไม่มี แวต นะคะ เราจะต้องเข้าใจคำว่า แวต ก่อนนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มคือหมายถึงว่าการให้บริการหรือการขายสินค้าในประเทศหรือนำเข้าจากต่างประเทศแล้วเรามีการ นำมาขาย นำมาจำหน่ายเขาก็จะต้องบวกมูลค่าเพิ่มเข้าไปในสินค้าตัวนั้นนะคะ เพื่อที่จะเอามูลค่าเพิ่มอันนั้นน่ะคืนให้กับรัฐบาลนะคะ อย่างของอุปโภคบริโภคอย่างอย่างในเมืองไทยนี่ก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มูลค่าเพิ่มที่จากตรงนั้น ซึ่งสมมุติว่าถ้าเราจะซื้อสินค้าภายในประเทศไทยนะคะ เราสามารถไปเอา แวต ออก เอา แท็ก ออก เอาภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีต่างๆที่อยู่ในสินค้าตัวนั้นเอาออก เพราะเราไม่ได้ใช้ในประเทศไทย เราไปใช้ในต่างประเทศเขาถึงมี แวต refund ที่สนามบินนะคะ ในบางที่เราก็สามารถที่จะทำ แวต refund ได้เลยในร้านขายเขาก็จะมีแบบฟอร์มให้นะคะในประเทศไทย หรือถ้าเกิดทำไม่ได้เราก็คือก่อนที่จะออกจากสนามบินสุวรรณภูมิไปเนี่ยมันจะมีช่องทำ แวต refund เราก็ไปกรอกแบบฟอร์มซะเขาอาจจะคืนเงินเข้ามาเลย หรือรออีกไม่กี่วันจะคืนเงินนะคะ อันนี้แล้วแต่ ระบบของเขาเพราะว่านิกกี้ไม่ค่อยได้ทำ แวต refund เท่าไหร่ ส่วนคนที่ทำ แวต refund ได้นะคะที่จะเดินทางกลับออกนอกต่างประเทศเนี่ยคือเราจะต้องใช้พาสปอร์ตต่างประเทศนะคะ ไม่ใช่ใช้พาสปอร์ตไทยแล้วก็ใช้ ใบพำนักหรือว่าวีซ่าอันนั้นใช้ไม่ได้นะคะ จะต้องมีคนที่ใช้พาสปอร์ตต่างประเทศ คือหมายความว่าสินค้าตัวนั้นแน่นอนเอ่อเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยแล้วนำสินค้ากลับไปใช้ในต่างประเทศ เพราะฉะนั้นมูลค่าเพิ่มที่ ลงไปในสินค้าตัวนั้นน่ะก็คือจะคืนภาษีมาให้ก็คือเป็น แวต refund นั่นเองนะคะ ส่วนในประเทศอิตาลีหรือในยุโรปต่างๆที่คนเขาไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม ซื้อของต่างๆ คนไทยไปเนี่ยก็ไปทำ แวต refund คืนมาเหมือนกันนะคะที่สนามบินหรือว่าในร้านค้าที่เขาสามารถมีแบบฟอร์มได้เลย แต่ว่าในต่างประเทศค่อนข้างมากกว่าเมืองไทยก็คือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ จากสินค้ามูลค่าที่เรารวมในมูลค่าเพิ่มเข้าไปในสินค้าตัวนั้น เราไม่ได้ใช้ในประเทศอิตาลีไม่ได้ใช้ในประเทศยุโรปต่างๆนะคะ เพราะว่าที่พูดอิตาลีก็คือทุกคนมาแบบช้อปปิ้งนะคะแบรนด์เนมเข้าไปเขาก็คือทำ แวต refund คืน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คืนกับคุณไปนั่นเองนะคะ ทีนี้ปุ๊บตัวทองเนี่ยเอ่อมันจะไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็สินค้าบางบางอย่างเนี่ยไม่มีไม่มีตัว แวต ตัวนี้นะคะ เราก็หักไปเลย เพราะฉะนั้นอย่างบางคนเนี่ยเอ่อถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะในในต่างประเทศเนี่ยเอ่อโดยเฉพาะอิตาลีเนี่ยเอ่อในสินค้า ที่คุณไปช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ในแต่ละรายการของสินค้านะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มในบางรายการก็จะไม่เหมือนกัน เพื่อนๆลองสังเกตว่าสมมติเป็นพืชผักผลไม้ มันอาจจะมี สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อในบิลที่ออกมาจากเครื่องคอมที่แคชเชียร์ให้เราเนี่ยมันจะแจ้งชัดเจนนะคะ ลองไปไล่ดูว่าเอ้ยอันเนี้ยโดนกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้โดนกี่เปอร์เซ็นต์เพื่อเป็นความรู้นะคะ บางคนไม่เคยสังเกตบิลเลย เวลาซื้อของก็ปิ๊บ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 เข้าไปแล้วก็จ่ายตังไว้นะคะ โดยเฉพาะ ส่วนใหญ่หลายคนเขาอาจจะคิดว่าเอ๊ะจุกจิกไปดูทำไมในเมื่อเขาสแกนผ่านเครื่อง แต่ว่าพึงระวังไว้นะคะ บางครั้งเวลาเรามองที่เห็น เชลฟ์ขายของเนี่ย เวลาเราไปปิ๊บเนี่ยระบบเขายังไม่ได้แก้นะคะ บางทีเขาบอกว่าวันลดราคาประมาณวันนี้ถึงวันนี้นะคะเออยังไม่ได้แก้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเอ่อขอเงินคืนหรือเปลี่ยนราคาที่เราเห็นจากที่เชลฟ์นะคะ เพราะว่าเอ่อที่เขาให้ราคามาเนี่ยราคาปรับเปลี่ยนตามเชลฟ์นะคะ ถ้าสมมุติว่าเชลฟ์เขายังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยเราจะต้องรีบแจ้งเขาไปนะคะ แต่อย่าเพิ่งเดินออกจากร้านนะคะ อย่าเพิ่งเดินออกจากซูเปอร์ เพราะว่าถ้าเดินออกจากซูเปอร์เวลาเราออกมาแล้วเนี่ย ของสดบางชนิดเนี่ยเราไปเปลี่ยนไม่ได้ นอกเสียจากว่าของสดตัวนั้น มีการเเสื่อมสภาพไปนะคะ เราเปิดออกมาแล้วอาจจะมีการเหม็น บูดหรือว่าเหม็นเน่าหรือเสียเนี่ยเราสามารถกลับไปเคลมที่ร้านแล้วเขาขอเงินคืนได้นะคะ เพราะว่าเขามีตัวเนี้ยเขามีประกันอยู่ที่ที่ซูเปอร์แต่ละอันนะคะ แต่ว่าของบางอย่างเนี่ยที่เราแกะออกมาใช้แล้วก็เราอยากจะไปเปลี่ยนเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เปลี่ยนในบางกรณี แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าราคามันแปลกแยกกันเนี่ยไปเถียงกับเขาได้นะ ว่าเราเราเอ่อจะซื้อตามราคาที่เราเห็นนะคะ ไม่ใช่ว่าตามราคาที่คอมพิวเตอร์บอกเขาจะแก้ไขให้ทันทีแล้วเขาจะคืนเงินมาให้นะคะ เราต้องสังเกตเพราะว่าบางครั้งเนี่ยหลายๆคนที่สังเกตเขาก็จะแบบผ่าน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 ไปเลย ซึ่งจริงๆเนี่ยมันทำให้เราเป็นคนที่รอบคอบในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ในเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็สามารถทำได้ ส่วนเนี่ยไอเรามาวกเรื่องทองต่อ ทีเนี้ยอย่างบางครั้งเนี่ยอ่ะอย่างง่ายๆเหมือนคุณเวลาซื้อของมานะคุณก็ไม่ค่อยได้เก็บใบเสร็จหรอกเมื่ออย่างทองเราใส่อยู่ประมาณเนี้ยเราคงไม่ได้เก็บใบเสร็จตลอดนะคะ เก็บใบเสร็จไว้เพื่อแบบว่าเออเหมือนเพื่อนฝากซื้อเนาะเราก็เอาใบเสร็จมายืนยันว่าเอ้ยฉันซื้อทองตามราคาที่ฉันซื้อนะวันนั้นที่เธอให้ตังค์ฉันไว้แล้วนะเออแสดงว่ามีการฝากซื้อไปแล้วไปขายต่อมันก็เป็นในนัยยะแบบนั้นอยู่แล้ว หรือเอ่อคุณซื้อมาเพื่อคุณจะเอ่อ ดูราคาเพื่อจะเก็งราคาต่อว่าณวันนั้นคุณซื้อมาทองราคาเท่าไหร่แล้วคุณจะอัปเดตราคาเป็นเท่าไหร่เพราะมันมีใบเสร็จติดกับทองเนี่ยคือเอ่อเวลาเขาค้นเนี่ยค่ะอาจจะเป็นไปได้ว่า อันนี้คือเดาเองนะ สมมติว่าเขาอาจจะเห็นคนไทยเนี่ยเดินกันมา สามสี่ คนนะคะไม่ไม่มีต่างชาติมาด้วย แล้วก็แบกกระเป๋าแบกของมาเขาก็ขอตรวจสแกนคนเขาอาจจะสแกนก่อน หรือบางที่เมืองไทยเนี่ยเขาจะทางออกสุวรรณภูมิเขาจะสแกนเนาะแต่อย่างที่เนี่ยเขาจะต้องแบบว่ามีช่องสำแดงแล้วช่องไม่สำแดง น้องเขาก็คงอาจจะลึกลักหรือว่าไม่แน่ใจเขาถูกสุ่มตรวจพอสุ่มตรวจเสร็จเปิดกระเป๋าบางตัวเนี่ยอาจจะเจอเอ่อน้ำพริกนะคะที่เป็นถุงพลาสติกมัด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 เป็นแบบเหมือนมาจากตลาดสดอย่างนั้นนะคะไม่มีอะไรเลยเขาก็อาจจะแบบเออต้องต้องทิ้งไปนะอ่ามีของแบบนี้ก็เลยตรวจหมดเห็นน้องเขาบอกมีตำรวจมารุมประมาณสิบสองคนนะคะก็คืออาจถ้าสิบสองคนเนี่ยคาดเดาได้ว่าน่าจะแบกของมาค่อนข้างเยอะนะเพราะเขาบอกว่าก็โดนทิ้งไปเยอะเหมือนกันแล้วก็บางอันก็คืออาจจะไม่ได้โดนตรวจเขาก็ตรวจกันหลายคนมาก เอ่อทีนี้ปุ๊บเนี่ยพอเขาอาจจะตรวจในกระเป๋าอาจจะเจอทองที่เอ่อเก็บไว้ในถุงผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาก็น่าจะเก็บมิดชิดอยู่ละเป็นทองนะแล้วตรงนั้นอาจจะมีใบเสร็จของทองติดไว้ด้วยทีนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยถามบอกว่าอ้าวแล้วทองที่คุณห้อยที่มือที่แขนที่อะไรเนี่ยคุณซื้อมาตอนไหนซื้อมาพร้อมกันหรือเปล่าอันนั้นคืออันนี้นิกกี้คิดไปเองนะคะตามสถานการณ์เพราะว่าอย่างในเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาคงไม่ไม่ไม่ตรวจตรงนั้นแล้วก็มาจ้องมองที่คอหรืออะไรโดยที่ไม่ไม่สอบถามแล้วมาดึงจากคอไปก็น่าจะไม่ใช่แบบนั้นทีนี้น้องเขาก็บอกว่าที่คอหรือที่ข้อมือที่โดน ที่ใส่อยู่เขาก็ขอออกไป ทีนี้ไม่ใช่ว่าเขาขอยึดไปเพื่อที่จะเอาไปเป็นสมบัติของเขานะคะถ้าเกิดว่าเข้าไปดูในในโพสต์นะคะที่แจ้งไว้ตรงนั้นก็ ในโพสต์ของน้องเนี่ยเขาก็จะมีว่าราคาสินค้าที่โดนไปเท่าไหร่เขาก็จะบอกเลยอันนี้คือโดนในประเทศอิตาลีที่เวนิสนะคะเขาก็จะดูว่ามูลค่าสินค้ามีเป็นแบบว่าเออกี่ชิ้นหรือกี่กิโลนะคะของน้องเขาโดนสามชิ้นนะคะเขาก็เลยเออเป็นชิ้นหรือกิโลไม่ใช่สามกิโลนะคะสามชิ้นแล้วเขาตีมูลค่ามานะคะเป็นสองเอ่อ เจ็ดหมื่นสองพัน นะคะ เจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบ แต่ทีนี้เขาตีเป็นเงินยูโรมาเป็นประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะแต่ว่าเอ่อเนื่องจากว่า ในแบบฟอร์มอะค่ะคือเป็นยูโรด้านบนพอน้องเขาแจ้งเป็นเอ่อ เจ็ดสองสองเก้าเนี่ย เอ่อ เจ็ดสองสองเก้าศูนย์เนี่ยเขาก็เลยแบบว่าใส่ตัวราคาตัวนั้นทีนี้พอคนอ่านไปก็เลยคิดว่าเป็นยูโรจริงๆนิกกี้ก็ไปคอมเมนต์แล้วแหละว่าเขาจะต้องไปแจ้งให้ตำรวจเปลี่ยนเพราะว่าอันนั้นมันไม่ใช่เป็นราคายูโรเพราะว่าเขาใส่ปนตัวราคายูโรไปปุ๊บเนี่ยพอนึกว่ามันขายต่อเนี่ยจะเจออีว่าทันทีอีว่าคือ แวต เนาะเขาก็เลยโดนคำนวณ แวต ไปเกือบสี่ร้อยยูโรถ้าถ้าจำไม่ผิดนะสี่ร้อยยูโรแล้วก็รองเท้าอยู่สามคู่เนี่ยเขาตีราคาไปประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเพราะฉะนั้นก็จะเจอ แวต ประมาณตาม rate ของของที่นำเข้ามาว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ส่วนหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยคือเขาจะบอกว่าของที่มันเป็นของส่วนตัวไม่ควรเกินสี่ร้อยสามสิบยูโรก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ สองหมื่น บาทเท่ากันเลยเหมือนที่ว่าเวลาเราออกจากประเทศไทยแล้วกลับเข้าไปเขาบอกของใช้ส่วนตัวเนี่ยจริงๆมันมีช่วง หลายปีที่แล้วก่อนโควิดด้วยซ้ำที่คนตื่นตระหนกว่าเอ้ยของใช้ส่วนตัวฉันจะแบกกล้องไปแบกกล้องกลับมาเนี่ยฉันจะต้องโดนภาษีเหรอแต่ว่าคุณไปเช็คดูดีๆว่าคุณออกออกไปแล้วเขาเข้ามาคุณไปโชว์ก่อนว่าคุณออกไปแล้วคุณเข้ามาตัวนั้นน่ะก็คือไม่มีปัญหาอะไรไว้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าต่อตอนที่เอาของจากอิตาลีเข้าประเทศไทยแล้วโดนอะไรนะคะถ้าคุณสามารถที่จะแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้หรือคุณไป declare ซะคุณก็ไม่เจอยึดเจออะไรอันนั้นคือเขายึดไว้เพื่อที่จะไปจ่ายภาษี ตัว declare เท่านั้นเองนะคะไม่ได้โดนอะไรเท่าไหร่ ก็ขอให้เดินทางโดยสนุกเพราะจะใกล้หน้าร้อนกันแล้วนะโอเคขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะยังไงลองไปฟังเข้าใจยังไงก็ ระวังตัวกันด้วยนะคะเตือนไว้ด้วยความหวังดีเที่ยวให้สนุกค่ะสวัสดีค่ะ